อยากกินต้องได้กิน อี พี เจ็ด มาแล้วค่ะ มื้อนี้แอนขอนำเสนอเมนูนี้เลยค่ะ กุ้งผัดกะปิใส่สะตอจ้าไปปรบมือไปถูกใจคักเมนูนี้
กิน
เลื่อนฟีด ไอ จี ไปมากกับพ้อเมนูนี้ล่ะค่ะ ในตู้เย็นมีสะตอกับกุ้งพอดี ดีโตลุกจากที่นอนบักอย่างไวเลยค่ะ เดี๋ยวเฮามาตำเครื่องแกงกันเลยค่ะ ในเครื่องแกงก็สิมีหอมแดงกระเทียมพริกแล้วก็กะปิจ้า โขลกหยาบๆบ่ต้องละเอียดก็เอาไปผัดเลยจ้า ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนิดหน่อย กระทะฮ้อนเอากุ้งลงไปผัดได้เลย แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงที่เฮาตำลงไปผัดให้หอมจ้า ผัดไปเรื่อยๆจนกุ้งสุก และที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำล้างครกเด้อจ้า เครื่องแกงแซ่บๆก็อยู่ก้นครกนี่ล่ะค่ะ คนเฮ็ดกับข้าวเขาสิรู้กันดีจ้า เว้าเล่นซื่อๆเด้อค่ะ อย่าคิดเป็นจริงเป็นจังกันเด้อ เอาละเอาละมาเฮ็ดแนวกินกันต่อ เมนูนี้แอนจะปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็เหยาะซีอิ๊วขาวลงไปนิดหน่อยค่ะ เพิ่มความหอม กะปิมันมีความเค็มอยู่แล้วค่ะบ่ต้องใส่หลาย เดี๋ยวมันสิเค็มจ้า แล้วก็ตามด้วยนางเอกของเฮาในมื้อนี้ค่ะ นั่นก็คือเม็ดสะตอ แอนจะผัดบ่โดนเด้อค่ะ เพราะว่าแอนอยากกินเม็ดสะตอกรอบๆผัดประมาณ สามถึงห้า นาทีก็พอแล้วจ้า รับรองว่าสีของเม็ดสะตอจะยังเขียวสวยแล้วก็กรอบมากๆจ้า เอาละค่ะ ได้เวลาเสิร์ฟกันแล้ว จังหวะนี้คือกลิ่นตลบอบอวนในห้องเลยค่ะ ถ้าคนกินสะตอจั่งแอนเขาก็สิบอกว่าหอมเนาะค่ะ แต่ถ้าคนบ่กินเขาก็สิบอกว่าเหม็น คนคนนั้นก็คือพ่อของลูกแอนเองจ้า กลับจากธุระเปิดประตูเข้ามาคำถามแรกก็คือเธอเฮ็ดอีหยังกินคือเหม็นแท้ แอนก็ได้แต่ยิ้มค่ะ เพราะว่าแอนอยากกิน ได้แต่บอกพ่อของลูกว่าอดเอาเด้อเธอ เดี๋ยวกินมันก็หมดดอก กะคนมันอยากกินเนาะสูโดนๆเทื่อ กะเข้าใจเพิ่นอยู่เด้อค่ะ กลิ่นสะตอมันแฮงอีหลี วิธีแก้ปัญหาก็คือฉีดสเปรย์ปรับอากาศในห้องหลังกินเสร็จทันทีเด้อจ้า เมนูนี้กินกับข้าวสวยฮ้อนๆบอกเลยว่าแซ่บคักค่ะ มื้อนี้กุ้งโตกำลังดีค่ะบ่ใหญ่บ่น้อยเนื้อสดๆเด้งๆเลยจ้า เม็ดสะตอก็ใหญ่ๆกรอบๆเลยค่ะ รสชาติก็เผ็ดๆนัวๆหวานนิดๆอร่อยลงตัวมากเลยค่ะ ถ้าผู้ใดอยากกินก็ลองเฮ็ดตามคลิปนี้ได้ค่ะ บอกเลยว่าบ่ผิดหวังแน่นอน มื้อนี้ขอตัวไปกินต่อก่อนเด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ